สมมุติว่าคุณถูกเพื่อนชวนไปเก็บของที่ห้องล็อกเกอร์ แต่พอไปถึงคุณกลับถูกเพื่อนล็อกอยู่ในห้องนั้น กับใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในห้อง คุณสาบานว่าถ้าคุณรอดไปได้ คุณจะแก้แค้นกับคนที่ทำแบบนี้กับคุณ ไงครับท่านผู้ชม ผมคอม สิ่งที่เกริ่นไปช่วงต้นคลิปนั้น พยายามให้เข้ากับเนื้อหาเกมให้สุด และนี่คือเกม RedRonin เกมแนว Turn Based Dash and Slash ที่พัฒนาโดยค่ายอินดี้เล็กๆ ที่มีชื่อว่า White Dream Studio งั้นมาเข้าสู่เนื้อหาในวิดีโอกันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวมันจะจบลงอย่างไร การสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ฉันตระหนักถึงสิ่งที่ฉันมี ถูกผิดจริงหรือโกหก นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ยกโทษให้ฉันด้วยทุกคน เราจะได้ไปอยู่ด้วยกันแล้ว ไอแซคได้ถามเรดว่าแน่ใจนะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วรู้ผลที่ตามมาใช่ไหม เรดไม่ลังเลที่จะตอบว่าใช่ แค่ขอบอกตำแหน่งเป้าหมายมา ไอแซคเลยบอกว่าเป้าหมายอยู่ชั้นบนสุด ในตึกมีศัตรูจำนวนมาก แล้วเหมือนจะรู้ว่าเรากำลังมา ไอแซคเลยเสนอว่าจะใช้ทางลัดไหม เรดปฏิเสธเข้าทางประตูหน้าดีกว่า ศัตรูแบบแรกที่เราเจอจะเป็นศัตรูธรรมดาที่จะเคลื่อนหนึ่งช่องทุกครั้งที่เราเคลื่อนที่ แล้วก็ระวังด้วยเราโดนตีทีเดียวตาย ตัวเกมจะเพิ่มกับดักหนามขึ้นมา เมื่อขยับผ่านกับดักหนึ่งครั้งจะเริ่มทำงาน เมื่อขยับครั้งที่ 2 กับดักจะพุ่งขึ้นมาบังทาง หลังจากนี้เป็นส่วนของ skill กด Z มันจะเป็นการแช่แข็ง turn ทำให้ turn นั้นเราสามารถเคลื่อนที่ 2 ครั้งได้ จังหวะที่จะใช้คือจังหวะที่ศัตรูบังตรงมุม เหลือเคลื่อนที่หลบไปตั้งหลัก ส่วน skill ที่ 2 กดคลิกขวาเพื่อเป็นการเปลี่ยนทิศทางของทางที่จะไป ใช้เมาส์กลางในการเลื่อนเปลี่ยนทาง กดคลิกซ้ายเพื่อเป็นการยืนยันหรือยกเลิก และสามารถใช้ร่วมกับ skill Z ได้ ระหว่างทางที่ขึ้นไปเราก็ได้เจอกับแชตตี้ แชตตี้ที่เห็นเราเลยรีบสั่งลูกน้องให้รีบจัดการเรา แล้วมันก็หนีไป เราจัดการศัตรูและไล่ตามแชตตี้จนไปถึงชั้นบนสุด แชตตี้ได้กล่าวทักทายว่าดูสิใครมา เธอจะมาคืนดอกไม้ที่ฉันให้ในงานวันศพของเธอเหรอ เรดไม่ได้ตอบอะไร แชตตี้ได้กล่าวต่อว่าเขามีข้อเสนอที่จะหาชื่อใครบางคนให้กับตำแหน่งที่อยู่ของคนอื่น แค่ขอเวลาหน่อย เราแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยกันได้ เรดเลยตอบกลับไปว่าแกนี่มันเหมือนพวกหนูท่อจริงๆเลย มันจบแล้วแชตตี้ พอแชตตี้รู้ว่าเราไม่สนใจข้อเสนอเลยพยายามจะโดดลงตึกเพื่อหนี แต่สุดท้ายเราก็ตามทันไปจัดการอยู่ดี เหมือนมีบางอย่างตกออกมาจากตัวแชตตี้ เรดได้หยิบขึ้นมาแล้วถามไอแซคว่ามันคืออะไร ไอแซคบอกว่ามันคือที่เก็บข้อมูลที่มีรหัสป้องกันไว้อยู่ ถ้าจะถอดรหัสต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะถอดได้ อยู่ๆไอแซคก็แจ้งว่ามีบางอย่างอยู่ชั้นล่าง เราลงไปเช็คกันดีกว่า พอลงมาถึงชั้นล่างได้มีเสียงรถขับออกไป พอออกไปเช็คข้างนอกรถก็หายไปแล้ว ไอแซคจึงแจ้งว่าเครื่องระบุตำแหน่งเหมือนจะไปทางทิศเหนือของถนนสายที่ 5 ไอแซคเลยบอกว่าเราไปกันต่อดีกว่า เรดเลือกที่จะยังไม่ไปเพราะอยากรู้ว่าข้างในข้อมูลมีอะไรอยู่ ไอแซคก็ไม่ได้ว่าอะไรจึงพากันกลับไปที่พักกัน พอมาถึงที่พัก เลดได้นำที่เก็บข้อมูลมาถอดรหัส การถอดรหัสมันต้องใช้เวลาสักพัก เลดจึงไปนอนพักก่อนระหว่างรอ พอตื่นขึ้นมาเครื่องก็ถอดรหัสเสร็จแล้ว เลดจึงเช็คข้อมูลที่ถอดรหัสได้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้น แชตตี้ได้ติดต่อถามเลดว่าถึงที่หมายหรือยัง เลดเลยตอบกลับไปว่าถึงแล้ว แชตตี้บอกต่อว่าให้รอสัญญาณจากพรีส เลดสงสัยว่ามันคือสัญญาณอะไร หลังจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดขึ้นมาทำให้ไฟทั้งหมดดับ พรีสติดต่อมาบอกว่าเธอใช้C4ทั้งหมดของเธอในการระเบิดเครื่องปั่นไฟ ได้เวลาเริ่มงานแล้วแชตตี้ แต่ถ้างานนี้เกิดพลาดฉันจะหนีไปก่อน แชตตี้ได้ติดต่อแจ้งเลดว่าถึงแม้ไฟจะดับพวกบอทลาดตระเวนกับพวกทหารก็ยังทำงานอยู่ ระวังไว้ด้วย ไปที่คอมพิวเตอร์ส่วนกลางและปิดระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมดและดึงข้อมูลมา จบงานแล้วแยกย้ายกลับบ้าน แชตตี้บอกต่ออีกว่าอย่าลืมลบบันทึกกล้องวงจรปิดเพราะเขาขี้เกียจเจาะระบบมาลบเองทั้งคืน เลดบอกว่าเข้าใจแล้ว หลังจากนี้ตัวเกมจะเพิ่มความยากขึ้นมาด้วยการมีบอทลาดตระเวน รูปแบบของมันอย่าเข้าใกล้ อย่าให้มันเห็นในระยะ ผมมีเทคนิคที่จะแนะนำให้กดคลิกขวาเพื่อเช็คว่ามันจะเคลื่อนที่ไปไหนต่อ หลังจากที่ผ่านพวกบอทลาดตระเวนกับพวกทหารมาได้ อยู่ๆไฟก็กลับมาติด เลลี่ติดต่อแชตตี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แชตตี้ติดต่อกลับมาว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนว่าพวกมันจะกู้ระบบไฟกลับคืนมาได้ เหมือนแชตตี้จะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เลยรีบบอกเลสให้ออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ ยกเลิกภารกิจ เลสที่ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูก เลยพยายามติดต่อหาแชตตี้อีกครั้ง แชตตี้ได้กล่าวคำขอโทษ เลสจึงพยายามติดต่อพริชกับไมค์พริชติดต่อกลับมาว่ามันจบแล้วสาวน้อย ทุกคนทำเพื่อตัวเอง ไมค์ก็ติดต่อกลับมาว่าเขาขอโทษ เขาช่วยอะไรจากตรงนี้ไม่ได้ เลสเลยพยายามติดต่อกับอาจารย์ แต่สุดท้ายก็ติดต่อไม่ติด หลังจากนี้เลสต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยตัวเอง เลสที่พยายามหาทางหลบหนีสุดท้ายก็โดนจับตัวอยู่ดี และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น หลังจากนั้นฉันก็จำได้แค่ว่าตื่นขึ้นมาในห้องขังที่มืดมิด ผ่านไป1 เดือนไม่มีใครมา เดือนที่2การทรมานบ่อยขึ้นกว่ามื้ออาหาร เดือนที่3หรือ4ล่ะ ฉันตั้งใจจะไม่บอกอะไรเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะศักดิ์ศรีหรือกลัว เพราะฉันจะฆ่าพวกมันทีละคนด้วยมือของฉันเอง เลยตกใจว่าแชตตี้มีข้อมูลนี้ได้ยังไง แต่ฉันได้ทำลายข้อมูลบางส่วนวันที่ฉันถูกจับไป แต่เขามีข้อมูลนี้ได้ยังไง ไอแซคเลยเดาว่าข้อมูลก็เหมือนธุรกิจก็อาจจะเก็บไว้เพื่อแบล็กเมลเมื่อถึงเวลา เมื่อจบบทสนทนาเราก็ไม่รอช้าที่จะไปหาเป้าหมายต่อไป พอมาถึงที่หมายไอแซคบอกว่าเครื่องติดตามในรถของแชตตี้ชี้มาที่ภายในอาคารนี้ ยังไงก็ตามเป้าหมายต่อไปคงไม่ง่ายขนาดนั้นจำไว้เสมอ เลดบอกว่าคงรู้สึกดีไม่น้อยถ้าได้สู้กันจริงๆ ตัวเกมจะเพิ่มศัตรูรูปแบบใหม่ขึ้นมา ต้องฟันถึง2ครั้งถึงจะตาย เราฝ่าศัตรูจนไปถึงตัวพลีชพลีชได้ทักทายเลสอย่างเป็นมิตรว่า เธอเดินมาอีกก้าวเธอได้โดนระเบิดแน่พลีชได้กล่าวต่อไปว่าวันนั้นฉันก็อยากเจอเธอนะ แต่เธอก็รู้นี่ธุรกิจต้องมาก่อน แล้วแชตตี้สบายดีไหมเลสตอบกลับไปว่าก็สบายดีเขาวิ่งหนีอย่างกับหนูเลย ก่อนจะเริ่มพีชยังมีข้อสงสัยเลยถามเลสว่าเธอรอดมาได้ยังไง เลสเลยตอบกลับไปว่าไม่ใช่เพราะแกแน่นอนพอเกิดปัญหาพวกแกก็วิ่งหนีอย่างกับหนู พอได้ยินคำตอบพีชเลยบอกว่างั้นมาเริ่มกันเลย รูปแบบบอสในด่านนี้จะคอยยิงระเบิดในพื้นที่ที่เราอยู่ เราก็ต้องรีบหลบระเบิดที่บอสยิงมา บอสมี3 phase ต้องฟันถึง 3 ครั้ง ถึงเราจะพยายามเข้าใกล้บอส แต่บอสก็จะพยายามทิ้งระยะห่างจากเราเหมือนกัน แต่ในด่านจะทิ้ง skill ทั้ง 2 อันไว้ให้เราใช้กับบอส วิธีจัดการต้องต้อนบอสให้อยู่ในมุมที่จัดการได้และใช้2 skill พร้อมกัน ใน phase ที่ 1 บอสจะยิงระเบิดไม่กว้างมาก พอขึ้น phase ที่ 2 บอสจะยิงระเบิดเร็วขึ้นและกว้างกว่าเดิม พอขึ้น phase ที่ 3 บอสจะยิงระเบิดเร็วขึ้นอีก ความกว้างเท่ากับ phase ที่ 2หลังจากที่พรีสถูกฟันพรีสได้กล่าวชมว่าเกินความคาดหมายที่ตั้งไว้จริงๆ เลสตอบกลับไปว่าพูดพร่ำพอยังมีอะไรจะพูดครั้งสุดท้ายไหมพรีสยังไม่ทันได้พูดจบ ตัวเธอก็ขาดไป2ท่อนจากแผลที่ถูกฟัน หลังจากจัดการพรีสเสร็จเราก็กลับไปที่พัก พอกลับมาถึงที่พักอยู่ๆก็มีที่เก็บข้อมูลอยู่ในห้อง เลสเดินเข้าไปเก็บแล้วถามไอแซคว่ามันคือที่เก็บข้อมูลใช่ไหมไอแซคบอกว่าใช่ มันคือที่เก็บข้อมูลที่แตกต่างกับอันอื่น แต่การถอดรหัสเหมือนเดิม เลสสังเกตว่าด้านข้างมีอะไรเขียนไว้ด้วย ทุกย่างก้าวในการเดินของคุณ ชิ้นเล็กๆในอดีตของคุณ ผู้ชื่นชอบความลับของคุณ เลสได้นำที่เก็บข้อมูลนี้ไปถอดรหัส แต่การถอดรหัสมันต้องใช้เวลาเหมือนเดิม เลสเลยขอไปนอนพักก่อน ระหว่างที่รอ พอตื่นขึ้นมาเลสก็ไปเช็คข้อมูลที่ถอดได้ ไม้ได้ติดต่อถามเยลโล่ว่าได้ยินไหม เยลโล่เลยตอบกลับไปว่าได้ยิน ไม้เลยเตือนเยลโล่ว่าระวังไว้ด้วย ที่นี่คือป้อมปราการ พวกมันใช้เงินจำนวนมากไปกับระบบรักษาความปลอดภัย เยลโล่เลยถามว่าใครเป็นคนรับงานนี้ ไม้ได้บอกว่าโทษที เพราะเขาต้องการเงินจำนวนมาก เธอก็รู้นี่ว่าการใช้ชีวิตในเมืองนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ หลังจากเกษียณงานนี้ฉันสามารถรับประกันอนาคตของลูกสาวฉันได้ หลังจากนั้นก็เกิดเสียงระเบิด ไม้เลยแจ้งเยลโล่ว่าได้เวลาเริ่มงานแล้ว ฉันจะคอยยิงสนับสนุนให้ แต่จะยิง1ครั้งต่อ1ห้อง เพราะฉันต้องเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมา เยลโล่เลยบอกว่าเข้าใจแล้ว ตัวเกมจะให้เราเล่นตัวละครใหม่ที่สามารถบล็อกการโจมตีของศัตรูได้1ครั้งแต่ไม่สามารถบล็อกศัตรูตัวใหญ่ได้ส่วนของ skill ใหม่กดคลิกขวาเพื่อเล็งกดคลิกซ้ายเพื่อยิงถ้าเป็นศัตรูธรรมดาจะตายใน1นัดถ้าเป็นศัตรูตัวใหญ่จะไม่ตายใน1นัด หลังจากที่ฝ่าศัตรูมาได้สักพักอยู่ๆไฟก็กลับมาติด เยลโล่ติดต่อถามไมค์ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นไมค์ตอบกลับไปว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเยลโล่เลยติดต่อหาแชตตี้แทนแชตตี้เลยบอกว่าดูเหมือนพวกมันจะกู้ระบบไฟกลับมาได้ให้ตายสิระบบทั้งหมดมันกลับมาออนไลน์แชตตี้เลยแจ้งให้ทุกคนยกเลิกภารกิจเยลโล่ถามแชตตี้ว่าเลสอยู่ไหนแชตตี้เลยบอกว่าอยู่ชั้นใต้ดินเธอต้องหาทางหลบหนีเอาเองเยลโล่เลยด่าแชตตี้ไปว่าไอ้เหี้ยแชตตี้ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าพาเธอมาแชตตี้เลยบอกว่าช่วยไม่ได้นี่คือชีวิตที่เราเลือกแชตตี้บอกต่อว่ารู้นะต้องทำยังไงตามเส้นทางที่หลบหนีเยลโล่เลยด่าแชตตี้ที่ว่าไอ้ลูกกะหรี่ เยลโล่เลยจำใจต้องทิ้งเลสเพื่อหลบหนีไปก่อน สิ่งสุดท้ายที่พวกมันพูดหลังจากนั้นทำให้ฉันต้องตาย พวกมันทั้งหมดหนีไปในขณะที่ฉันถูกจับ แม้แต่เธอ มาดูกันว่าใครจะเสียใจเมื่อจบเรื่องนี้ หลังจากที่เราพูดจบได้เวลาไปหาเป้าหมายต่อไป พอมาถึงที่หมายไอแซคได้ทักเลสว่าสีหน้าเธอดูแย่นะเลสเลยตอบกลับไปว่าที่นี่มันดูแย่มากเลยไอแซคบอกว่ารัฐบาลไม่สนใจที่นี่แล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดระวังตัวไว้ด้วยที่นี่ค่อนข้างอันตรายและมีร่องรอยของไม้อยู่ที่นี่ไอแซคได้กล่าวต่อไปว่าวิธีที่ดีที่สุดการเข้าไปในลานขยะหลีกเลี่ยงการออกจากที่โล่งเลสตอบกลับไปว่าเข้าใจแล้ว ระหว่างที่ผ่านซากขยะกับศัตรูก็ได้เจอกับเลเซอร์ของไมค์ ไอแซคบอกว่านั่นเขาไอแซคเลยแนะนำว่าอยู่ห่างๆจากสายตาเขาไว้และพยายามหลบหลังเสาแล้วเราจะปลอดภัยอยู่ๆไอแซคก็เกิดชำรุดขึ้นมาไอแซคบอกว่าเหมือนหน่วยความจำของเขาจะเสียหายและไม่สามารถสำรองข้อมูลล่าสุดได้เลยบล็อกการเข้าถึงข้อมูลแล้วตั้งใหม่เป็นวันที่15 เดือน 2 2040 ไอแซค reboot ระบบเสร็จก็กลับมาเป็นปกติ หลังจากนี้ตัวเกมจะเพิ่มความยากขึ้นมาด้วยการมีเลเซอร์ให้เราหลบเราต้องไปหลบที่หลังเสา หลังจากที่ผ่านศัตรูและหลบเลเซอร์ของไม้จนไปถึงตัวไม้ได้ ไม้ได้กล่าวขึ้นว่าอยู่ๆตรงนั้นแกต้องการอะไรจากฉันได้ตอบกลับไปว่าการตามหาคุณนี่มันยากจริงๆแต่รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้ร่วมงานกับมืออาชีพไม้ได้กล่าวทักนั่นเธอจริงๆด้วยเรดถ้าเธอมาที่นี่ฉันรู้ว่าเธอต้องการอะไรก่อนจะเริ่มไม้ได้ถามเรดว่าฉันไม่ต้องกังวลเรื่องครอบครัวใช่ไหมฉันไม่ได้เจอพวกเขามานานแล้วฉันแค่ไม่อยากให้พวกเขามีชีวิตแบบนี้ เรดตอบกลับไปว่ามั่นใจได้เลยว่าลูกสาวกับลูกชายของคุณสบายดี รูปแบบบอสในด่านนี้จะคอยยิงสนับสนุนอยู่ด้านบนแล้วปล่อยศัตรูมาให้เราจัดการ มี skill ให้เก็บในด่านเหมือนเดิม พยายามอย่าพุ่งผ่านเลเซอร์ในขณะที่เลเซอร์เป็นสีแดง บอสมี 3 phase ต้องฟันถึง 3 ครั้ง วิธีจัดการจัดการศัตรูที่บอสเรียกให้หมด หลบจนกว่าบอสจะยิงกระสุนหมด จังหวะที่บอส reload ทางจะเปิดเป็นสีเหลืองขึ้นให้เราไปฟัน phase แรกบอสจะเรียกศัตรูมา 2 ตัว ยิงกระสุนมา 4 นัด phase ที่ 2 บอสจะเรียกศัตรูมา 3 ตัว เล็งเร็วขึ้น ยิงกระสุนมา 6 นัด phase ที่ 3 บอสจะเรียกศัตรูธรรมดามา 2 เรียกศัตรูตัวใหญ่มา 1 เล็งเร็วขึ้นมาอีกนิดหน่อย ยิง 6 นัดเหมือนเดิม หลังจากที่ไม้ถูกฟันไม้ได้หัวเราะขึ้นมาแล้วกล่าวไปว่าลองจินตนาการถึงความกังวลของเธอสิ ดูเหมือนเธอจะรับมือกับความกังวลนั้นไม่ได้นะ เลนไม่เข้าใจว่าไม้พูดเรื่องอะไรกันแน่ หลังจากจัดการไม้เสร็จแล้วก็กลับไปที่พัก พอมาถึงที่พักได้มีที่เก็บข้อมูลอยู่ในห้องอีกแล้ว เลดหยิบขึ้นมาไอแซคถามเลดว่าคราวนี้เขียนไว้ว่าอะไร ผมได้ลบบางอย่างออกไป ถ้ามีอะไรจะแจ้งให้ทราบในเร็วๆนี้ หลังจากอ่านข้อความจบเลดได้นำที่เก็บข้อมูลไปถอดรหัส การถอดรหัสก็เหมือนเดิม ขอข้ามตอนไปที่ถอดรหัสเสร็จดีกว่า พอตื่นขึ้นมาเลดก็ไปเช็คข้อมูลที่ถอดได้ เยลโล่ได้ขู่แชตตี้ไปว่าไอสารเลวถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเลสล่ะก็แชตตี้ตอบกลับไปว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เธออยู่ชั้นลึกเกินไปแล้วพวกมันกำลังมาแล้วเธอต้องออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ ตัวเกมจะเพิ่มความยากขึ้นมาด้วยการมีเลเซอร์ที่จะทำงานใน15วิคำแนะนำคิดให้เร็วไปให้ไวที่สุด หลังจากที่ฝ่าพวกศัตรูกับเลเซอร์มาได้ข้อมูลก็ตัดไปช่วงที่เลสถูกจับขัง ประตูห้องขังถูกเปิดเลสเลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเลสเลยเดาว่าอาจจะเป็นไอแซค เลสหนีจากห้องขังและหาทางหลบหนี ระหว่างทางที่เลสหลบหนีได้เจอไอแซคและที่เห็นสภาพของไอแซคเลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเลสได้ถามไอแซคว่านายพาฉันออกมาจากห้องขังได้ยังไงไอแซคอยู่ในสภาพเสียหายเกินไปไม่สามารถตอบได้เลสเห็นว่าหน่วยความจำหลักของไอแซคถูกโจมตีเสียหายเลสจะพาไอแซคกลับไปซ่อมที่บ้าน การไปที่เขต17ไม่เคยลำบากขนาดนี้มาก่อน ยังไงก็ตามไอแซคพาฉันออกมาจากที่นั่น ฉันไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนโชคดีแต่คราวนี้อธิบายไม่ได้ น่าเสียดายที่เขาได้รับความเสียหายทำให้ข้อมูลทั้งหมดเสียหายรวมถึงวันนั้น ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรสำคัญเลย เขาเป็นคนเดียวที่ทำบางอย่างเพื่อช่วยฉัน ไอแซคได้บอกเลยว่าเขาเพิ่งวิเคราะห์ความสมบูรณ์แบบของหน่วยความจำดูเหมือนจะมีการละเมิดและระบบรักษาความปลอดภัยถูกทำลายเนื้อหาบางส่วนถูกนำออกไปและแทนที่ด้วยเนื้อหาใหม่เลสเลยสงสัยว่าพวกมันพยายามซ่อนอะไรกันแน่ หลังจากจบบทสนทนาได้เวลาไปหาเป้าหมายสุดท้าย ไอแซคได้บอกเลดว่าที่นี่คือเป้าหมายสุดท้ายของเรา เลดได้ถามไอแซคว่ารู้สึกกลัวไหมไอแซคบอกกลับไปว่าความกลัวคือการแสดงความไม่มั่นคง โอกาสที่เราจะรอดมีเพียง 27% นี่คือความกลัวที่ฉันรู้สึกได้ เลดได้ยินอย่างนั้น เลดเลยบอกว่า 27% เราก็ยังมีโอกาสอยู่ ยังไงก็ตามทุกสิ่งที่ฉันรู้ฉันเรียนรู้มาจากเธอ ไอแซคได้กล่าวต่อว่ายังไงก็ตามฉันจะคอยหาช่องโหว่ในการต่อสู้ให้ เลดได้กล่าวขอบคุณไอแซคได้เวลาเริ่มงานแล้ว ตัวเกมจะเพิ่มศัตรูรูปแบบใหม่เข้ามาจะเคลื่อนที่ 2 ช่อง ข้อแนะนำให้เว้นระยะไว้มากกว่า 2 ช่อง แล้วก็ฝ่าพวกศัตรูจนไปถึงห้องแห่งหนึ่ง ไอแซคแจ้งเรดว่าเขาตรวจพบศัตรูประมาณ 16 ไม่สิ 20 กำลังมาทางนี้ระวังไว้ด้วย ศัตรูในห้องนี้จะเข้ามา 20 คน แล้วก็จะมี skill ให้เก็บในห้อง ส่วนคำแนะนำใช้ทักษะที่ได้เล่นมากับ skill หลังจากที่จัดการศัตรูทั้งหมดในห้อง ก็ได้เวลาไปหาเป้าหมายสุดท้าย เลดกล่าวขึ้นว่าอาจารย์เรายังมีธุระที่ยังไม่จบ เธอก็รู้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ เยลโล่เลยตอบไปว่าฉันเห็นแล้ว นั่นคือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม ทั้งที่รู้ว่าไม่มีโอกาส งั้นก็ได้ ฉันเคารพการตัดสินใจนั้น เยลโล่ได้กล่าวต่อไปว่าการแก้แค้นคือหนทางของคนโง่ และฉันรู้ว่ามันจะจบลงอย่างไร เลดเลยตอบกลับไปว่างั้นก็โจมตีฉันด้วยทุกสิ่งที่แกมี รูปแบบบอสในด่านนี้จะขยับแบบ random ทุกครั้งที่เราขยับ ในด่านจะมี skill ให้เก็บไว้ใช้กับบอส บอสมี 4 phase ฟันถึง 4 ครั้ง วิธีจัดการบอสพยายามเคลื่อนที่ให้บอสอย่าอยู่ในมุม และต้องใช้ 2 skill พร้อมกัน phase ที่ 1 บอสจะเคลื่อนที่ 1 ครั้ง phase ที่ 2 บอสจะเคลื่อนที่ 2 ครั้ง phase ที่ 3 และ 4 บอสจะเคลื่อนที่ 3 ครั้ง หลังจากที่เยลโล่ถูกฟัน เยลโล่ได้กล่าวกับเรดว่ายินดีด้วยเธอฝึกเสร็จแล้ว แต่นี่เป็นเพียงวิธีเดียวที่จะจบสิ่งที่เริ่มไว้ ฉันทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ แต่มันยังไม่พอ หลังจากจัดการเยลโล่เสร็จก็ได้เวลากลับไปที่พัก พอกลับมาถึงที่พักเลดก็เกิดอาการแปลกๆเลดเลยขอให้ไอแซคสแกนสภาวะของร่างกายตอนนี้ ไอแซคบอกว่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงกว่าปกติอะดรีนาลีนก็สูงเช่นกัน ขอให้พักเดี๋ยวนี้ เลดยังสงสัยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันหมายความว่ายังไง หลังจากนั้นอยู่ๆเลดก็สลบ เลดตื่นขึ้นมาแล้วถามไอแซคว่าเกิดอะไรขึ้น ไอแซคตอบกลับไปว่าเธอสลบไปหลายวันและไม่ได้รับประทานอาหารที่เหมาะสม นอกจากนี้การเอาชนะเยลโล่มันส่งผลต่อเธอ เลดถามไอแซคว่าอะไรอยู่ตรงประตู ไอแซคเลยบอกว่ามันคือที่เก็บข้อมูลอีกอัน เลดเดินไปเก็บและด้านข้างเขียนไว้ว่า ยินดีด้วยคุณทำได้แล้ว นี่คือความลับเล็กๆน้อยๆของเรา นอกจากนี้ผมลบการเข้ารหัสให้แล้ว หวังว่าคุณจะชอบมัน เลดได้กล่าวขึ้นมาว่าพรุ่งนี้เวลานี้เราจะไปจากที่นี่ ฉันไม่สนเรื่องบ้าๆในเมืองนี้แล้ว ไอแซคได้ถามเลดว่าเธอไม่อยากรู้เหรอว่าใครส่งสิ่งนี้มา เลดกลับปฏิเสธงานของฉันจบลงแล้ว หลังจากพูดจบเลดได้นำที่เก็บข้อมูลไปดู เยลโล่ได้เจอกับไอแซค เยลโล่เลยถามไอแซคว่าเลดอยู่ไหน ไอแซคเลยบอกว่าเลดถูกจับไปแล้วบอกให้ฉันหนีไป แต่สัญญาณของเลดยังอยู่ เลดอยู่ที่ไหนสักแห่ง ชัตตี้ได้แจ้งทั้งสองคนว่าอีก 3 นาทีต้องรีบออกจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ เยลโล่ได้ลอบเข้ามาในเขต 11 เพื่อมาช่วยเรด หลังจากที่เยลโล่จัดการศัตรูทั้งหมดเลยแจ้งแชตตี้ว่าเธอถึงที่หมายแล้ว แชตตี้เลยบอกว่าโอเคงั้นขอให้โชคดีกับภารกิจฆ่าตัวตาย เยลโล่ก็มุ่งหน้าไปที่ห้องควบคุม หลังจากนี้ตัวเกมจะเพิ่มป้อมปืนขึ้นมา ทุกครั้งที่ผ่านหน้าป้อมปืนจะยิงหนึ่งครั้ง หลังจากที่เยลโล่ผ่านป้อมปืนกับพวกศัตรูมาได้จนไปถึงห้องควบคุม เยลโล่สั่งให้ไอแซคค้นหาเรด ไอแซคบอกว่าเจอเรดแล้ว เรดอยู่ที่ชั้น B2 ด้านล่าง 2 ชั้น ฉันเพิ่งปลดล็อกห้องขังไป เยลโล่เลยบอกว่างั้นเราไปกันเลย พอออกมาจากห้องควบคุมได้เกิดสัญญาณเตือนขึ้นมา เยลโล่เลยถามไอแซคว่าเกิดอะไรขึ้น ไอแซคเลยบอกว่าพวกมันตามเรามาในขณะที่เราปลดล็อกระบบ ไอแซคแนะนำว่าให้หนีก่อนดีกว่า ไม่งั้นพวกมันจะบล็อกทางทั้งหมด เยลโล่เลยบอกกับไอแซคว่าจะให้ทิ้งเรดอีกรอบเหรอ ไอแซคเลยตอบกลับไปว่าโอกาสที่เราจะรอดจะน้อยลง ถ้าเราตายเรดจะเหลือใคร เยลโล่ไม่มีทางเลือกเลยต้องหนีไปก่อน หลังจากนี้ตัวเกมจะให้เราเจอกับศัตรูรูปแบบเดียวกับบอสไมค์ หลังจากฝ่าศัตรูมาได้ ระหว่างที่หลบหนีไอแซคถูกยิง เยลโล่พยายามเรียกไอแซค แต่ไอแซคเสียหายเกินไป เยลโล่เลยต้องหนีออกมาคนเดียว หลังจากที่เรดดูข้อมูลจบ อยู่ๆไฟในห้องก็ถูกตัด อยู่ๆเรดก็ถูกบุกเข้าห้องโดยไม่ทันตั้งตัว สำนักงานใหญ่เป้าหมายหมดสภาพแล้ว ยอดเยี่ยมพาเธอมาแบบมีชีวิตทำลายทุกอย่างที่เหลือซะ เอาล่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เป้าหมายถูกจัดการทั้งหมดไหม ไม่ใช่ทุกคนผู้หญิงชุดเหลืองยังมีชีวิตอยู่ แล้วมันยังไงล่ะ ไม่พบศพของเธอ ตอนนี้เราส่งกลุ่มค้นหาตามหาเธออยู่ โอเค เรามีทุกอย่างพร้อมแล้วในขั้นที่ 2 วันนี้พอแค่นี้ก่อน เรารู้ว่าเธอจะทำอะไรต่อ ดังนั้นอย่ากังวลเรื่องนี้เลย เข้าใจแล้ว พวกเป้าหมายหมดสภาพแล้ว พวกนายรู้นะต้องทำยังไง เผาทุกอย่างซะ จบไปแล้วสำหรับ RedRonin หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันนะ ขอมาพูดอะไรท้ายคลิปหน่อยแล้วกัน คลิปนี้ก็ทำนานเอาเรื่องเลยแหละเพราะต้องแปลบทสนทนาแล้วก็ทำสคริปต์ขึ้นมา แต่ดีที่มีเพื่อนช่วยทำเลยง่ายขึ้นมาหน่อย บทสนทนาของเกมนี้ผมตัดไปบางส่วนเพื่อให้เนื้อหามันเข้าใจง่ายขึ้นแต่ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถซื้อได้ใน Steam พิมพ์ไปว่า RedRonin บอกว่าเขาจะทำภาค 2 นะ เพราะตอนจบปูไว้แล้ว ส่วนตอนนี้ที่เช็คล่าสุดของทางไวดีมก็ยังไม่มีประกาศของ RedRonin ภาค 2 คงก็ต้องรอต่อไปเอาล่ะไว้เจอกันคลิปหน้า bye